ตอนนี้กำลังมาหอดบนสินลงไปอาบน้ำเนาะบนนั้นตอนนี้ก็มานั่งปิ่งกันก่อนกินกันก่อนนี่ทานกีบมาจากมาจากแบงคอร์ทานข้าวผู้วงพมรซสอนมาจากมงเทียนเนาะนแสงกับเส้นเดียวกันมาจากปากนครปากเซ่อันนี้ดินดามาจากบางแดงกอกเนาะมันไล่กันมาจากฝุ่นเน่ะ แบงคู <Vancouver. S 2> เวอร์เซีนมัน <t iny> oh, <dear>. ี <backing> <t iny> oh, ่มาจากนครจัมปาสักใชสักสาเวสาโตแต่ว่เป็นมาไสตัวนี้เลยอันนี้อยโอ้เยี่ยมค่ะเาียมมาสวัสดีสวัสดีไนรูตีไนเินสองมค่ะต้องเตรียมสิผากันกินเขาก่อนจะตงไปอาบน้ำปิ้งอันนี้เนี่เขาเป็เกซัดอันนี้โอ้ตัวนี้แลงามขนาดเนาะน่ารักมาเลยทอปกุบสุจอยเบิ่งกันต่อ อมันนี้มากินเขาปลาได้เนี่ยพรอภาษาบ้านท่านมากินเขาปลาเขาปลาเขาปลานี่กำลังปิ่งกันไปจะเครื่องหนอกเครื่องในไปจะกลิ่นไปจะกขาบลึขาไก่มาเลยมูยังทุกสิ่งทุกอย่างมะคุงมี่ยังค้องมาแต่เฮือนกมีเห็ดไม่กินยูนิไม่กินกินยูนีทุก่กีไปมาบักกีนี่เอยเอือยอยู่ปปไปตสออนนี่ไงเอ้ยเอีจัแล้ว แต่ว่าหเขาวิดีโอประด็นะั่นจแต่ว่าต้องใส่เวตาดัมเนี่ยเขาซักเียวไปเห็ดได้ไหมนี่แหละผู้ใด้เบาดีเบาผู้ใด้เบาดีเบางามครับเขาเป็นแน่นี่แหละโอ้ยคอยูจักว่ัตถิไทยนะโอ้ยไายไปลวดคอยไปตัดต่อดอกเพราะว่าสิว่าไปตัดต่อใส่บ้านหงเมี่หงมี่หงมไปเมื่อวานโอเคเนาะสามคนต้องใส่เีตาดัมเขาแล้วไปคือ อแ้่เพียแ้่บีนี่ๆกดึุผกปีกเป็ดนี่ละพิ้งพิ้งลิ่นอี น้ำก็่ต้องไปอาบประจันยาก้อยอันนี้ไก่ต่อไปนี่ขึ้นไปพู่โน่นก็ร่มงไปอาบน้ำมีคนไปร่องไปบังพู่ไาได้ตำหุงสร้างมาแต่เมืองปากซองคนรับร่องความเผ็ดโอ้บหผติทต่เงามันคบ้านบ้านี้านม่วงสมัน หมดแล้วเมื่อปัดซองบัด oh อิตูแล้วมันเพชทลาเขาสองคนเส่เขาหลอยู่อยู่รอนร่อนเนาใส่ไตยรอก่อนคนเขาเมื่อไปแล้วเพราะว่าพวกนี้พวกขี่ยานคนพวกขี่ยานน้ามันก็ลงมาสมวิวน้อยนึ่ง 哦，那很那很嘛。你再推呗，来。來來來嗯。这这、嗯、太快了。 เอาเซียอาบน้เนี่ทำชุ่มซักกับลังตนนะ้นแล้วครับ แ็คพไดลยเพราะได้อาบน้ำจักปีเลยเหมือนลาสิบปีมามาหนีมานีเศร้าสาปีเด้วเขาก็เริ่มอาบมือนีมือเดียวเนะะาะ <laughs> พามยาาก่ยาาุนโตโตโตยานามใหญ่เส่อมุนโตสำคัญโตชี้ยานน้หนาอยู่เหรอมาางตรเดน่น ขนาดขนาดคอยมายังน <Christina. S 1> ี่นะขนาดข่อยบริลุ่งนี่ไม่กี้ังธรรมดาบริล้หนาวได้อบริล้หนาวสามดาทธิขอดเป็นบริาอาบน้าันยานหน้าญาติญาติญาิอกลาตปลาสลับ ເອົາເທີນນີ້ເດີ້ເທີນນາຈະມາກັບມາใหม่ເນາະນີ້ຍັງບໍ່ທັນເລີຍບໍ່ວ່າບໍ່ມືງບໍ່ມາຫນ້າມືງເຮັດດຽວອັດ2 3ກົດົຊິใหม่